5 ขั้นตอนลดพุงย้วยพุงย้อยให้แบนราบครับผมสวัสดีครับมีนักเรียนนะครับและแฟนๆหลายท่านถามโอ๊คเข้ามาครับว่าพุงส่วนล่างนี้นะครับที่มันย้วยที่มันย้อยเนี่ยทำยังไงนะครับให้แบนมีร่อง 11 อย่างนี้นะครับวันนี้นะครับหมอโอ๊คจะมาให้ขั้นตอนนะครับเป็น step by step เลยนะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นเทคนิคก็ได้นะครับแต่วันนี้นะครับหมอโอ๊คจะมาให้เป็นขั้นตอนเลยนะครับที่หากท่านดูจนจบนะครับแล้วท่านเข้าใจท่านจะสามารถลดไขมันดื้อไขมันย้วยพุงย้อยได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับข้อแรกที่คุณต้องรู้เลยก็คือการลดไขมันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พุงไม่ว่าจะเป็นที่แขนขาสะโพกก้นไหล่นะครับหน้าท้องหน้าท้องล่างไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับใช้หลักการเดียวกันหมดเลยนะครับก็คือคุณต้องลดไขมันทั่วร่างกายและ2นะคุณต้องสร้างกล้ามเนื้อนะครับหรือ3คุณจะไป burn ออกเป็น cardio ก็ได้แต่การ burn ออกเป็น cardio เนี้ยมันอาจจะไม่ยั่งยืนในระยะยาวนะครับดังนั้นนะครับหมออยากจะย้ำก่อนว่าหากคุณอยากจะหุ่นดีหุ่น lean หุ่น firm นะครับมันไม่มีคำว่าการออกกำลังกายเพื่อที่จะลดเฉพาะส่วนนะครับลดเฉพาะเอวลดเฉพาะก้นลดเฉพาะขาลดเฉพาะพุงส่วนล่างนะมันมีแต่ว่าโอเคเราอาจจะเสริมท่าออกกำลังกายอะไรเฉพาะจุดเพื่อที่จะช่วยให้จุดนั้นนะครับบิวกล้ามมากขึ้นนะครับกระตุ้นให้ไขมันตรงนั้นอาจจะมีการถูกใช้มากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่มีนะครับว่าการลดหุ่นเฉพาะส่วนนะครับร่างกายคุณจะดึงไขมันจากทั่วร่างกายนะครับส่วนใครบางท่านที่รู้สึกว่าส่วนนี้เราลงยากจังเลยก็อาจจะเป็นกรรมพันธุ์ของคุณนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้เวลาคุณก็ต้องทำไปนานพอถึงเขาจะดึงไขมันส่วนนั้นมาใช้เพราะว่าเหมือนกับว่าไขมันดื้อส่วนนั้นของคุณเนี่ยแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับไขมันดื้อของคุณในส่วนนั้นนะครับร่างกายจะดึงมาสุดท้ายเลยดังนั้นคุณต้องทำไปให้นานพอนะครับและขั้นตอนที่2นะครับนั่นก็คือคุณต้องรู้นะครับว่าอะไรนะครับสำคัญมากที่สุดเลยในการลดไขมันโดยเฉพาะพุงยุ้ยพุงย้วยพุงย้อยนะครับนั่นก็คือการนอนนะครับนิสัยการนอนของคุณต้องเป๊ะนะครับทำไมล่ะหมอโอ๊คอย่างนี้ครับถ้าเรานอนไม่พอหรือคุณนอนดึกไปนะครับหรือคุณนอนไม่ได้ประสิทธิภาพเช่นคุณนอนแล้วตื่นมาระหว่างคืนตลอดเลยนะครับคุณตื่นมาฉี่คุณนอนไม่ลึกตื่นมางัวเงียทั้งวันสมองเหมือนเบลอไปหมดเลยนะครับร่างกายของคุณนะครับจะหลั่งคอร์ติซอลสูงขึ้นนะครับคอร์ติซอลคือฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะครับที่ควบคุมระดับน้ำตาลระดับการใช้ไขมันด้วยนะครับและคอร์ติซอลเนี่ยนะครับจะมีการตุนไขมันนะครับซึ่งจริงๆแล้วคอร์ติซอลเนี่ยเขาจะเพิ่มน้ำตาลและทำลายไขมันแล้วก็เพิ่มไขมันด้วยแต่เขาเนี่ยจะเพิ่มไขมันมากกว่าทำลายไขมันโดยเฉพาะถ้าคุณนอนน้อยนอนดึก นอนไม่เพียงพอนะครับคอร์ติซอลคุณก็จะสูง และหากคุณนอนไม่ดีนะครับฮอร์โมนเกรลินก็จะหลั่งมากขึ้นฮอร์โมนเกรลินคือฮอร์โมนแห่งความหิวนะครับเลปตินคุณก็จะทำงานน้อยลงนะครับเลปตินคือฮอร์โมนแห่งความอิ่มนะครับที่หลั่งมาจากเซลล์ไขมันของคุณ ดังนั้นหากคุณนอนไม่เพียงพอนะครับการที่จะลดไขมันไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ลดง่ายก็จะลดยากขึ้น และส่วนที่ลดยากก็คือพุงยุ้ยพุงย้อยของเราเนี่ยก็จะยิ่งลดยากขึ้นอีกนะครับดังนั้นให้คุณเริ่มสร้างนิสัยการนอนที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือข้อแรกเลยนะครับ 2.1 เข้านอนเร็ว เข้านอนเร็วก่อน4ทุ่มจะดีมาก หรือโอเคหมอเข้าใจว่าบางคนทำงานกลับมาช้าก็ก่อน5ทุ่มก็จะดีมากเลย 2.2 นะครับก็คือคุณห้องนอนของคุณเนี่ยต้องมืดสนิทต้องเงียบสนิทและต้องเย็นระดับหนึ่งนะครับวิจัยพบว่าเย็นประมาณ 21-23 องศาเซลเซียสคุณจะหลับเร็วนะครับหลับลึกหลับอย่างมีประสิทธิภาพและ 2.3 ก็คือคุณต้องไม่เล่นมือถือไม่ได้รับแสงสีฟ้านะครับหลังจากพระอาทิตย์ตกดังนั้นนะครับหมอแนะนำว่าหากพระอาทิตย์ตกตอน1ทุ่มให้คุณตั้งเซตใน iPhone ในคอมพิวเตอร์หรือว่าใน Samsung ใน Android ของคุณนะครับให้ลดตัดแสงสีฟ้าออกไปเลยนะครับแล้วจอคุณจะเป็นสีส้มเซลล์ประสาทตาของคุณนะครับ rod และ cone cell ของคุณนะจะไม่ได้รับแสงสีฟ้านะครับแล้วเขาจะไม่ส่งสัญญาณไปที่จุดจุดหนึ่งในสมองคุณนะครับชื่อว่า suprachiasmatic nucleus ซึ่งจะควบคุมนะครับการตื่นนอนการนอนหลับนะครับหรือว่า sleep wake cycle นะครับหรือ circadian rhythm ของเรานั่นเองครับหรือนาฬิกาชีวิตของเรานั่นเองนะครับดังนั้นนะครับหากคุณอยากจะลดพุงยุ้ยพุงย้วยพุงย้อยไขมันดื้อทั้งหลายเลยนะครับให้คุณมาเริ่มสร้างนิสัยการนอนให้ถูกต้อง ตื่นนอนเวลาเดียวกันทุกวัน เข้านอนเวลาเดียวกันทุกวันนะครับและขั้นตอนที่3นะครับก็คือการสร้างนิสัยการกินนะครับทีนี้หมอไม่ได้บอกว่าลดพุงย้วยพุงย้อยใน 2 เดือนไม่ใช่นะครับคือหากคุณอยากจะลดไขมันดื้อพุงยุ้ยพุงย้วยเนี่ยคุณต้องมีนิสัยการกินที่จะติดไปกับตัวคุณตลอดชีวิตนะครับหมอโอ๊คนะครับจะเน้นการปรับนิสัยนะครับการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับซึ่งเป็นอะไรที่อยากจะบอกก่อนว่ามันยากมากแต่มันไม่ใช่ว่า impossible นะครับสำหรับบางคนก็อาจจะง่ายนะครับแต่สำหรับหมอเรานะครับการปรับเปลี่ยนนิสัยคนไข้เนี้ยยากแต่หมอเชื่อว่าเราทำได้นะครับทีนี้การปรับนิสัยการกินให้คุณเริ่มแบบง่ายๆนะครับมื้อเย็นนะครับลดข้าวลงครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วเพิ่มโปรตีนจากผักจากถั่วนะครับจากเมล็ดธัญพืชนะจากไข่และจากเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเริ่มแค่นี้ก่อนนะแล้วคุณค่อยๆ step up ขึ้นไปในอนาคตคุณก็อาจจะเปลี่ยนมาว่าโอเคแทนที่มื้อเย็นเราลดข้าวลงครึ่งหนึ่งแล้วคุณอาจจะกินเกาเหลาไปเลยนะครับพอคุณทำอย่างนี้ได้สักเดือนหนึ่งนะครับเดือนแรกเริ่มที่ลดข้าวลงครึ่งทัพพีเดือนที่2โอเคตัดเป็นเกาเหลาไปเลยนะครับเดือนที่3คุณอาจจะทำ fasting หรือ IF ก็คือไม่กินมื้อเย็น อาจจะดื่มน้ำหรืออาจจะดื่มชาเย็น ชาเขียวที่ไม่หวานไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาลเทียมนะครับหรือคุณจะดื่มน้ำผสม ACV ก็ได้นะครับ เพื่อที่ช่วยลดการหิวของคุณนะครับและขั้นตอนที่4นะครับก็คือต้องมาปรับนิสัยการออกกำลังกายนะครับทีนี้การออกกำลังกายเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีหลายๆท่าน inbox เข้ามาถามผมว่าออกกำลังกายแบบไหนดีที่สุดหมอโอ๊คไม่มีนะครับไม่มีการออกกำลังกายแบบไหนดีที่สุดมันมีแต่การออกกำลังกายแบบไหนที่ทำมันแล้วคุณมีความสุขคุณสามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆคุณไม่ทรมานนะครับคุณออกเสร็จแล้วคุณรู้สึกสดชื่นคุณออกเสร็จแล้วคุณรู้สึกหัวโปร่งคุณออกเสร็จแล้วคุณไม่ปวดข้อนะครับคุณออกเสร็จแล้วคุณทำกิจกรรมในชีวิตของคุณได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยกเวทก็ได้นะครับคุณอยากจะวิ่งก็ได้นะครับคุณอยากจะไปโยคะคุณอยากจะไปปั่นจักรยานคุณอยากจะไปว่ายน้ำก็ได้หาวิธีการออกกำลังกายที่ถูกจริตสำหรับเรานะครับนะสำหรับหมอโอ๊คเองนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าต้องมีการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านนะครับก็คือเป็น weight training ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโยคะเป็นการเล่น bodyweight ไม่ว่าจะเป็นการเล่นพิลาตี้ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำก็เหมือนเป็นกึ่งแรงต้านกับกึ่ง cardio นะครับการออกกำลังกายแบบแรงต้านเพื่อสร้างกล้ามเนื้อของคุณนะครับหากคุณอยากจะลดไขมันคุณต้องมีกล้ามเนื้อเพิ่มนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะช่วยเผาพลังงานนะครับเวลาคุณอยู่เฉยๆเขาก็เผาพลังงานให้คุณแล้วมากกว่าไขมันเยอะเลยนะครับและกล้ามเนื้อนะครับยังเป็นแหล่งเก็บแป้งและน้ำตาลได้นะครับดังนั้นหากคุณมีกล้ามเพิ่มมากขึ้น1เลยนะครับระบบเผาผลาญคุณจะสูงขึ้นเมื่อเทียบกับคนที่ไม่มีกล้ามนะครับ2เลยนะครับคุณจะสามารถกินแป้งน้ำตาลได้สูงขึ้นแล้วกล้ามเนี่ยจะเอาไปเก็บแทนนะครับหากคุณซ้อมแบบ weight training นะครับการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio นะครับต้องคู่กันนะครับ cardio ก็คือการจะเป็นเดินธรรมดาก็ได้นะครับหรือคุณจะเป็นเดินเร็วสลับวิ่งก็ได้นะครับหรือคุณจะเป็น HIIT cardio ก็ได้นะครับวิ่งเร็ว sprint เลยนะครับ sprint 20 วิแล้วก็เดิน 40 วินะครับหรือคุณจะไปว่ายน้ำก็ได้นะครับหรือคุณจะไปปั่นจักรยานก็ได้นะครับแต่ทีนี้หมออยากจะเสริมนะครับว่าแนะนำให้ cardio ตอนท้องว่างตื่นเช้ามาท้องว่างๆดื่มน้ำก่อนดื่มกาแฟดำก่อนก็ได้แบบไม่หวานไม่ครีมไม่น้ำตาลเทียมนะครับน้ำเปล่า 300 ถึง 400 ซีซีนะครับหรือจะเป็นกาแฟดำเล็กๆ1แก้วช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของคุณนะครับแล้วคุณค่อยไปออกกำลังกายไปวิ่งนะครับจะไปทำ HIIT cardio ก็ได้นะครับหรือจะไปเดินก็ได้นะครับทำไมถึงเป็นตอนเช้าล่ะหมอเพราะว่าตอนเช้าหลังคุณนอนมาเหมือนคุณทำ fasting ไปในตัวแป้งหรือว่าไกลโคเจนนะครับก็จะค่อยๆต่ำลงคุณไปวิ่งไป burn นะครับมันก็จะหมดเร็วพอหมดเมื่อไหร่นะครับร่างกายของคุณก็จะใช้ไขมันเป็นพลังงานแทนนะครับและอีกช่วงหนึ่งของการทำ cardio ที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือหลังคุณ weight training ไปแล้วนะครับการที่คุณ weight training คือกล้ามเนื้อของคุณจะใช้น้ำตาลแป้งไกลโคเจนจากกล้ามเนื้อและจากตับคุณหมดนะครับทำให้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยคุณไปวิ่งไป cardio หรือว่าจะไปเดินร่างกายของคุณจะดึงเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานนะครับและขั้นตอนที่5นะครับก็คือให้คุณเนี่ยมีการประเมินตัวเอง ทุกๆ 2-4 สัปดาห์นะครับไม่ใช่ว่าฉันทำตามหมอโอ๊คมาหมดแล้ว 1 เข้าใจขั้นตอนสรีรวิทยาแล้วนะครับต้องทำยังไงนะครับไม่มีการลดไขมันแบบเฉพาะจุดนะครับ 2 คุณเข้าใจแล้วว่าต้องนอนยังไง 3 คุณกินเป๊ะแล้วมีนิสัยการกินที่ดีขึ้นแล้ว 4 คุณมีนิสัยการออกกำลังกายที่ถูกทางแล้ว แต่เราไม่มีการประเมินเลยนะครับดังนั้นขั้นตอนที่5นะครับคุณต้องประเมินตัวเองทุกๆ 2-4 สัปดาห์ให้คุณประเมินดังนี้นะครับอันแรกเลยคือวัดสัดส่วนถ่ายรูปนะครับยังไม่ต้องไปโฟกัสกับที่น้ำหนักมากนะครับ 2 ดูว่ากล้ามคุณ firm ขึ้นไหมนะครับคุณเริ่มแน่นขึ้นไหมนะครับลายกล้ามเนื้อคุณชัดขึ้นไหม3นะครับคุณแข็งแรงขึ้นไหมนะครับคุณสามารถ squat ได้มากขึ้นไหมพักได้น้อยลงไหมทำได้ถี่ขึ้นไหมนะครับและข้อสุดท้ายให้คุณไปชั่งน้ำหนักนะครับแต่น้ำหนักเนี่ยนะครับไม่ได้บอกผลได้ 100% นะครับเพราะว่าคุณอาจจะกล้ามเนื้อสูงขึ้นและไขมันลดลงพร้อมๆกันทำให้น้ำหนักคุณคงที่แต่จริงๆแล้วสัดส่วนคุณดีขึ้นระบบเผาผลาญคุณดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างของคุณดีขึ้นหมดเลยแต่คุณอาจจะงงว่าน้ำหนักเรามันไม่ลงเลยนะแต่ทำไมกางเกงมันหลวมทำไมคนทักว่า firm นะทำไมคนทักว่าหน้าสดใสหน้าเด็กลงนะครับก็เพราะว่าคุณกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะหากใครดูจนจบนะครับพิมพ์สรุปลงมาในคอมเมนต์หรือจะถามคำถามลงมาในคอมเมนต์ให้หมอก็ได้นะครับหมออยากให้คนไทยทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับไม่มีพุงยุ้ยพุงย้วยพุงย้อยแล้วก็อายุยืนหน้าเด็กไปกับหมอโอ๊คนะครับทุกๆคลิปของผมนะครับไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆนะครับคุณสามารถแชร์เก็บไว้กับคนที่คุณรักได้เลยนะครับหากใครมีคำถามอะไรนะครับก็ฝากลงมาใน comment section ได้เลยนะครับทีมงานและหมอโอ๊คนะครับจะอ่านทุกๆคำถามทุกคอมเมนต์แล้วเอามาตอบเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ